ว้าว ทุกท่านค่ะ เป็นเหมือนกันไหม ทำไมพอเข้ามา GO WHOLESALE แล้วก็ได้กลิ่นนี้ คือกลิ่นหอมเย้ายวนใจเหลือเกิน อ๋อ ที่แท้ก็คือกลิ่นหอมเบเกอรี่ที่อบสดใหม่ทุกวันนี้เอง ปกติแล้วนั้นไม่สามารถจะเดินผ่านโซนนี้ไปได้เลย โดยไม่หยุดดูหรือซื้อ ขนมอบสดกลิ่นหอม และขนมเยอะมากมีให้เลือกหลากหลาย แถมอร่อยไม่ไหว นี่ไงของโปรดของแนทครัวซองพรีเมียมเนยนำเข้าอร่อยเด็ด ชิโอะปัง butter roll สูตรนำเข้าจากญี่ปุ่น Hotel Bread เนื้อนุ่มฟูเบา แต่นี่พี่พนักงานน่ารักมากมาชวนเราไปดูเบเกอรี่ไฮไลท์ห้า item ที่ห้ามพลาดเตรียมจดจะพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง ครัวซองอัลมอนด์โรยอัลมอนด์แน่นๆ กรุบกรอบ หอมมันอร่อยเพลิน
อืม รสชาติละมุนสุดๆ กินแล้วหิวใจมาก
เบคอน four cheese twist เบคอนจัดเต็มชีสช่ำๆสี่รสในหนึ่งคำฟินเกินต้าน แนทขอชิมสักหนึ่งคำใหญ่หนึ่งคำโต
อืมหอมชีสมาก ทุกคนห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ อร่อยมากเลย
ครัวซองทาร์ตไข่คาราเมล เนยนำเข้าแท้กรอบนอกนุ่มใน หวานละมุนลงตัว และตัวเนื้อด้านในเด้งเด้งดึงดึงบวกกับความกรอบด้านนอก Sausage bread ไส้แน่น หอมกรุ่นจากเตา กัดคำไหนก็เต็มคำ
ขอลองชิมหน่อยนะ
กัดคำไหนก็ฟินเต็มคำ
อืมแป้งกรอบแบบเต็มปากเต็มคำรสชาติดีมาก ทุกท่านจ๋า มานี่เลยจ้ะ อย่าพลาดนะ
Layer toast ชุ่มฉ่ำหอมเนยทุกชั้น ฟินจนวางไม่ลงเลย เบเกอรี่ ห้า item ไฮไลท์ confirm ว่าเด็ดจริงไม่เจาะตา ใครมา GO WHOLESALE ห้ามพลาดกับโซนเบเกอรี่ ที่อบสดใหม่ทุกวัน แถมมีให้เลือกเยอะ ซื้อกินเองก็อร่อย เอาไปขายต่อลูกค้าติดตรึมแน่นอน อย่าเชื่อว่าเด็ดจริงจนกว่าจะได้ลองซื้อชิมเอง ที่ GO WHOLESALE มีครบทุกแบบ จะซื้อกินเองก็ได้ หรือเอาไปขายก็คุ้ม นึกถึงเบเกอรี่คุณภาพดี ราคาคุ้ม อร่อยบิ้วกำไรฉ่ำลูกค้าติดใจต้องที่ GO WHOLESALE เท่านั้นค่ะ